สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ ไอ จี BVLGARI ค่ะ ได้ปล่อยภาพใหม่มายั่วยวนใจแฟนๆ อย่างเราอีกแล้วนะคะ เอาแหละถึงแม้ว่าจะเป็นเซตภาพเซตเดิมที่น้องของเราเคยถ่ายไว้ในคอลเลกชัน High Jewelry Magnifica แต่แต่แต่มันเป็นมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ สวยสง่าแล้วก็โคตรผู้ดีผู้ดีค่ะทุกคนค่ะ นี่ถ้าแอดมินมีเงินเหลือๆนะ คงซื้อสร้อยกับต่างหูตามลูกสาวอย่างแน่นอนนะ เอาจริงๆ อยากอุดหนุนแบรนด์ที่จ้างน้องทุกแบรนด์เลยค่ะ แต่ว่า Celine กับ Bvlgari ก็คือเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าราคามันเกินเอื้อมจริงๆ งานนี้แอดมินเลยไปส่องคอมเมนต์แฟนๆในโซเชียลมาค่ะ หลายคนบอกว่าสวยเหมือนไม่มีอยู่จริง สวยแบบสวยมากอะสวยมากเหมาะสมกับตำแหน่งที่สุด โตเป็นสาวสะพรั่งแล้วสิลูกสาวแม่ สวยสะกด ใครเรียกแค่ LISA เฉยๆจะสั่งโบย เพราะว่านี่คือท่านหญิง LALISA โอ้ยเอาเป็นว่าทั้งคอมเมนต์แฟนไทยแฟนอินเตอร์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าสวยมาก เอาจริงสวยจริงนะคะภาพนี้ แล้วก็ลูกสาวของเราเนี่ยมุมด้านข้าง เท่าที่แอดสังเกตมาหลายครั้งหลายคราเนี่ยสังเกตดูก็คือตาตึงหลายภาพแล้วนะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพด้านข้างของน้องนะที่สวยแล้วก็มีเสน่ห์จริงๆอ่ะยังไงตอนนี้ก็รอดูแคมเปญใหม่ รอดูภาพใหม่เซตใหม่จากทาง Bvlgari นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ทางผู้บริหารออกมาบอกว่าเขาน่าจะสามารถดึงตัวน้อง LISA ไปถ่ายแคมเปญแล้วก็ไปร่วมงานได้สำเร็จแล้วอะยังไงก็อยากให้ทุกคนไปช่วยกันกดหัวใจใน ไอ จี ของแบรนด์ Bvlgari กันหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มยอด engagement ให้กับทางแบรนด์ด้วย ยังไงก็คืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ